บ้าบอลไทย นี่มันสกอร์ฟุตบอลหรือนี่ ช้างศึก ยู สิบเจ็ด สวมบทโหดไล่ถล่มบรูไน ยู สิบเจ็ด เละ สิบเก้า ประตูต่อศูนย์ ครับฟังไม่ผิดครับนี่คือสกอร์ฟุตบอลเมื่อคืน สิบเก้า ประตูต่อศูนย์จริงๆควันหลงจากศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ยู สิบเจ็ด นัดที่สอง ซึ่งในนัดแรกทีมชาติไทยเราก็สามารถเอาชนะทีมชาติเติร์กเมนิสถานไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนอีกคู่ในนัดแรกเหมือนกัน อินเดียก็สามารถเอาชนะบรูไนไปได้ สิบสอง ประตูต่อศูนย์ นะครับฟังไม่ผิด สิบสอง ประตูต่อศูนย์จริงๆครับ แน่นอนครับในกลุ่มนี้ ก็น่าจะเป็นทีมชาติไทยกับทีมชาติอินเดีย ที่แย่งแชมป์กลุ่มกันนะครับว่าก็ว่านะครับอินเดียในชุดนี้เขามาดีจริงๆนะครับพอมาในนัดที่สองเนี่ยเมื่อคืนทีมชาติไทยก็ต้องเจอกับบรูไนที่ไม่มีทางเลือกต้องเน้นจำนวนสกอร์ให้มากที่สุด เพราะรูปเกมเรารู้อยู่แล้วว่าเกมนี้เราได้เปรียบทุกอย่างนะครับแต่ก็ต้องใส่เต็มร้อยแน่นอนยิ่งพอรู้ว่าเกมอีกคู่นะครับในกลุ่มนี้อินเดียก็สามารถเอาชนะเติร์กเมนิสถานไปได้อีกหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนอกจากจะต้องเอาชนะแล้วก็ต้องยิงให้มากที่สุดเหมือนที่บอกไปเราค่อนข้างที่จะเหนือกว่าบรูไนมาก เซอร์เจเด็ดมีลาภเฮดโค้ชของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ก็จะมีการ rotation นักเตะในเกมนี้ค่อนข้างเยอะ อย่างปรเมศ ละอองดีนะครับดาวเตะวัยสิบห้าที่กำลังฮอตมากในตอนนี้ก็ได้พักและอีกหลายหลายๆคน ซึ่งเซอร์เจเด็ดก็จะส่งสำรองมาหลายๆคนในเกมนี้นะครับมาหาประสบการณ์มามาสร้างความมั่นใจแต่ถึงแม้จะใช้ชุดสำรองเกือบยกทีมก็ต้องบอกว่ามันคนละชั้นกันจริงๆครับสำหรับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด และบรูไน ยู สิบเจ็ด เริ่มมาในครึ่งแรกก็เป็นไปตามที่พูดเอาไว้ครับทีมชาติไทยเราเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดในครึ่งแรกก็บทขยี้ทีมชาติบรูไนไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ ทวนเริ่มมาในครึ่งหลังเก็บเพิ่มอีกสิบสองประตูรวมแล้วทีมชาติไทยเราสามารถเอาชนะทีมชาติบรูไนไปได้สิบเก้าประตูต่อศูนย์นะครับถ้ามาไล่รายชื่อการทำประตู อ่าโอ้ยอ่านกันไม่ไหวครับเดี๋ยวมาไล่กันให้ดูเดี๋ยวจะมาไล่เรียงการทำประตูทั้งสิบเก้าประตูของทีมชาติไทยให้ฟังกันนะครับว่าจะมีใครเป็นผู้ทำประตูกันบ้าง ประตูที่หนึ่งนะครับทัศดาพรในนาทีที่สิบ ประตูที่สองพีรดาในนาทีที่สิบสองประตูที่สามพานุพงศ์ในนาทีที่ยี่สิบประตูที่สี่พีรดาในนาทีที่ยี่สิบเก้าประตูที่ห้า ชัชวัฒน์ในนาทีที่สามสิบเอ็ด ประตูที่หกทัศดาพรในนาทีที่สามสิบแปดประตูที่เจ็ดทิตินัยในนาทีที่สี่สิบ ประตูที่แปดพานุพงศ์ในนาทีที่สี่สิบเจ็ด ประตูที่เก้า พีรดาในนาทีที่ สี่สิบเก้า ประตูที่ สิบ ทิตินัยในนาทีที่ ห้าสิบ ประตูที่ สิบเอ็ด พีรดาในนาทีที่ ห้าสิบสอง ประตูที่ สิบสอง สรวิทย์ในนาทีที่ ห้าสิบแปด ประตูที่ สิบสาม จอมพลในนาทีที่ เจ็ดสิบ ประตูที่ สิบสี่ กิติภพในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ประตูที่ สิบห้า กิติภพในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ประตูที่ สิบหก จอมพลในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ประตูที่ สิบเจ็ด กิติภพในนาทีที่ แปดสิบหก ประตูที่ สิบแปด สรวิทย์ในนาทีที่ แปดสิบเก้า และประตูสุดท้ายประตูที่ สิบเก้า จอมพลในนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง นะครับ ถ้ามาดูตามรายชื่อกดแฮตทริกไปประมาณ สามถึงสี่ คน สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ของเรา ครับจากผลสกอร์ที่ท่วมท้นของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด สิบเก้า ประตูต่อศูนย์เหนือทีมชาติบรูไนเมื่อคืนก็เป็นสถิติที่ขาดลอยที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด และทำให้ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ของเราแซงอินเดียขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของกลุ่มด้วยผลประตูที่ดีกว่า สอง นัดบวก ยี่สิบเอ็ด ของอินเดียบวก สิบสาม นะครับก็ต้องไปวัดกัน ในนัดต่อไปเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มในนัดสุดท้ายกับอินเดียในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่สนามชลบุรีสเตเดียม มาลุ้นกันว่าช้างศึกจะเคี้ยวโรตีได้หรือไม่มาลุ้นกันครับ ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย